กินนี่บ่เฮ้ยบ่ยบมีกว๋วยเดีน,นยวเหมือนหัววันแต่แม่กไไินอะไรครับจมตำส่วนเอฟซีไหนกินน้ำกันครับมีตำทะเลรวมได้ไหมครับมีตำมะหงแซ่มีจิ้มจุม่มแซ่เยอะแยะเลย,ยทีมงา,านคนนะฮะได้ใคยออกมา,มมาๆๆลายอยากกินปี๊บ เนี่นาาพี่ปอ <c oughs> ือจะกินน้ำกันยังเนี่ยจะอร่อยได้ยังไงก็จกหรอกมาจากขีดาเขาหนุน <c oughs> เออไป,ออไปตอนเขาจะพาไปซื้อแล้วทำไมไม่ไป นี่ยเนะอ้หมหมดนี่ต้านพี่ต้นลงมาเลยบ่เยม่าเยนีบ่ลงมาลูกลงมาแค่โยนไปแล้วใจมัน นะครับ FC มากินร้านมันจะแข็งน่นอเผ็ดหอเกลียตงกวังว่าข้ามตุ๋นไาย, <c oughs> ยากูจง้ก,กินอมันย่างกระเียงกเมราบันมฮะเมื่อไรัมอ นี่ล้วจะว่าถึงอะ่ะบามไอตุ่มหมูว่านเนียนนใให้โท่ทมากว่ากําังเดินตัวเลยสวนแล้วอยู่ต่อว่าถ่ายตุ่ง<ว>ลงไปนั่งก็ยืนเอะมนอสองอสามเราจะมีคนม,มาอีกอันนี้ตัวใดบะามาให้ก่อนให้ดสิคร mọi người làm là bữa tuổi hai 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 อันนี้จะไปสำโรงสำโรงแ้วก็งทะนสองโมง่งเ้มันหัวน้ม่ถึส่วนมันเขา สำลอกปูอย่างนี้นพี่เตียมแต่ว่าเมื่อน้ำพั่ไปพี่ที่อันีอย่งกับเขล้มมาซ้โอ oh, ้พอดีไปเจอบักพี่เหนือหายใจพักดีนเนี่ยแป๊บนึง